The World on This Day.
รู้หรือไม่ว่าโรคหัวใจเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของประชากรโลก และโรคหัวใจสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ได้จำกัดอายุหรือเพศใดเพศหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของโรคหัวใจ จึงมีการกำหนดให้วันที่ 29 กันยายนของทุกปีเป็นวันหัวใจโลก วันหัวใจโลกจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2000 โดยสมาพันธ์หัวใจโลก World Heart Federation ในช่วง 10 ปีแรกของการก่อตั้งวันหัวใจโลก ทางสมาพันธ์ได้กำหนดให้ทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกันยายนเป็นวันหัวใจโลก จนกระทั่งในปี 2011 จึงมีมติเปลี่ยนแปลงวันหัวใจโลกขึ้นใหม่ โดยกำหนดให้วันที่ 29 กันยายนของทุกปี เป็นวันหัวใจโลกสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โรคหัวใจฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกกว่า 17.5 ล้านคนต่อปี อย่างไรก็ตาม เราสามารถป้องกันโรคหัวใจและลดปัจจัยเสี่ยง ที่ทำให้เกิดโรคได้ด้วยการหมั่นออกกำลังกาย ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม งดสูบบุหรี่ รักษาโรคที่ส่งผลเสียให้กับหัวใจ ได้แก่ โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และไขมันในเลือดสูงเป็นต้น เลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อหัวใจได้แก่ อาหารจำพวกธัญพืช ถั่ว ผักผลไม้ ปลา ลดการบริโภคสัตว์เนื้อแดง เลือกทานแต่ไขมันดี ดูแลตัวเองไม่ให้เกิดความเครียดและนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เนื่องในวันหัวใจโลก มาเริ่มดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงกันเถอะครับ
The World on This Day.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
This is the independence concept of Thai Post newspaper.